สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแกะที่ดอยช้างนะคะ
เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะ
แฟนเราบอกว่าเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ทั้งๆที่มันไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ ก่อนจะรีวิวขอกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาน้องแกะนะคะ เราต้องจ่ายค่าผ่านทางค่ะ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งคน แต่ถ้าใครพาเด็กๆที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเซนนะคะ เข้าไปก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ และเมื่อเราจ่ายเงินแล้วเขาจะให้ตั๋วมาค่ะหนึ่งคนต่อหนึ่งใบสามารถนำไปแลกน้ำหรือเครื่องดื่มข้างในนั้นได้ ก็คือจะเป็นชาเย็นชามะนาวหรือเครื่องดื่มกระป๋องค่ะ แต่พอเข้ามาปุ๊บแฟนเราก็ชี้ไปอีกทางหนึ่งเราอาจจะไม่ต้องได้จ่ายเงินเลยนะ ถ้าเรารู้ว่ามันมีประตูทางออกที่เราสามารถเข้าได้อะแก แต่ตามกฎมันก็ไม่ได้ปะเราก็ต้องจ่ายค่าเข้าอยู่ดี แต่ถ้าพอพูดถึงเรื่องวิวปุ๊บนะ วิวมุมไหนก็ดี แสงก็ดี อากาศก็ดี รวมๆก็คือดีไปหมดเลย เห็นไหมเข้ามาไม่ทันไรก็เจอมุมถ่ายรูปละโคตรดี ถ้าเข้ามาปุ๊บนอกจากที่จะได้เจอน้องแกะแล้วเราก็สามารถให้อาหารน้องแกะได้นะ อาหารก็จะมีแครอทและอาหารแกะ ราคาก็จะอยู่ที่สี่ถาดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมอีกหนึ่งถาดค่ะ หรือจะซื้อแยกเป็นถาดถาดก็ได้น่าจะอยู่ที่ถาดละสี่สิบบาท ก็ไม่แพงนะ ก็แค่ซื้ออาหารคนได้เป็นจานๆนะอิ่มด้วย ใครไปอ่ะไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่ได้ถ่ายรูปกับแกะ เพราะว่าจะมีผู้ที่เลี้ยงแกะพยายามต้อนต้อนต้อนน้องแกะมาอยู่กับเรา แล้วแกะไม่ตื่นคนด้วยนะแก หนาวนี้ถ้าเกิดว่าใครได้มาเที่ยวโซนเหนือลองมาดูนะ ที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย ฉันว่าคุ้มนะแก ถ้าแกมาแกก็ว่าคุ้ม